สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีนะคะวันนี้ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะกับดิฉันทัศนีรัตนากูลและคุณสุพจน์วิชัยค่ะส่วนข่าวเด่นที่นำมาให้ติดตามในวันนี้จะเป็นในเรื่องของนะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้ทำการจัดการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านทบทวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรวมไปถึงสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเดชอุดมนะคะได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเขตตรวจราชการที่ สิบสาม เพื่อเข้าไปประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับภาคอีสานค่ะส่วนต่อไปค่ะสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะคะจัดอบรมสัมมนาหัวข้อการเรียนการสอนมาตรวิทยาสำหรับครูวิทยาศาสตร์ค่ะติดตามทั้งหมดได้ในช่วงโต๊ะข่าวในวันนี้ค่ะ
ครับกับคำถามประจำวันนะฮะลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จำนวนสองที่นั่ง กับคำถามถามว่าในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัดพลแพนส่งต้นเทียนพรรษาประเภทใดเข้าร่วมขบวนแห่เทียน คำตอบมีสองตัวเลือกข้อหนึ่งประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กข้อสองประเภทแกะสลักขนาดเล็กถ้าทราบคำตอบแล้วโทรเข้ามาตอบคำถามได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ครับ
ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะจัดการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านทบทวนนะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาค่ะ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายวิโรจน์มีแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านทบทวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาที่หอประชุมราชธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งในการฝึกอบรมทบทวนลูกเสือชาวบ้านครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเทิดทูนสร้างความตระหนักและสร้างจิตสำนึกในการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สร้างเสริมค่านิยมความเป็นไทยสนับสนุนการปรองดองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุข ตลอดจนเป็นการสร้างแรงจูงใจในการน้อมนำกระแสพระราชดำรัสตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตให้เหมาะสมกับสังคมประเพณีวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่นอีกทั้งเพื่อทบทวนกระบวนการลูกเสือชาวบ้านกฎคำปฏิญาณของลูกเสือชาวบ้านเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อให้ลูกเสือชาวบ้านได้ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และเสริมสร้างความสามัคคีสมานฉันท์ด้วยกระบวนการลูกเสือชาวบ้าน
องค์กรบ้านเกื้อรักร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดงานมหกรรมสร้างเมืองศีลห้าสร้างพ่อแบบแม่แบบครูสอนศีลห้า วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมกับองค์กรบ้านเกื้อรักมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีสำนักงานสาธารณสุขอุบลราชธานีสำนักงานสาธารณสุขบุรีรัมย์จัดงานมหกรรมสร้างเมืองศีลห้าโดยสร้างพ่อแบบแม่แบบครูสอนศีลห้าประจำองค์กรต่างๆทั่วประเทศณ หอประชุมไพพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สร้างพ่อแบบแม่แบบครูสอนศีลห้ารวมทั้งสร้างเมืองศีลห้าทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมผลักดันสังคมไทยให้มีคุณธรรมและจริยธรรมสูงยิ่งขึ้น เกิดความผาสุกทั่วทั้งแผ่นดินและร่วมกันแลกเปลี่ยนแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นทุกพื้นที่ทั่วประเทศพร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมบุคลากรประจำองค์กรต่างๆให้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลมีคุณธรรมจริยธรรมและอุทิศตนในการสร้างประโยชน์ให้เกิดแก่ส่วนรวม โดยการจัดมหกรรมสร้างเมืองศีลห้าจะส่งผลให้สังคมไทยได้รับทราบกิจกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการปลุกจิตสำนึกเจ้าหน้าที่ของรัฐและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน นำไปให้เกิดแรงบันดาลใจร่วมสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่สร้างคนดีให้เต็มในสังคมและให้เกิดครอบครัวรักเหนือรักขึ้นในประเทศไทย
สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะคะจัดอบรมสัมมนาในหัวข้อการเรียนการสอนมาตรวิทยาสำหรับครูวิทยาศาสตร์ค่ะและการยกระดับความสามารถด้านการวัดของภาคอุตสาหกรรมและการสาธารณสุขเพื่อเตรียมความพร้อมรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมทับทิมสยามโรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานี นายศรีสมบัติภูมิเขียวผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมหัวข้อการเรียนการสอนมาตรวิทยาสำหรับครูวิทยาศาสตร์และการสัมมนาวิชาการการยกระดับความสามารถด้านการวัดของภาคอุตสาหกรรมและการสาธารณสุขโดยมีผู้เข้าร่วมรับการอบรมประกอบด้วยครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด และเขต ยี่สิบเก้า พร้อมทั้งครูอาจารย์จากอาชีวศึกษาทั่วประเทศรวมทั้งภาคอุตสาหกรรมและสาธารณสุขจำนวน สามร้อยสิบสอง คนเพื่อเผยแพร่ข้อมูลความรู้ด้านการวัดแก่ครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาซึ่งเป็นช่องทางการถ่ายทอดความรู้ต่อไปสู่ภาคการศึกษาและเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักถึงความสำคัญของการวัดต่อการแข่งขันทางการค้าการยกระดับคุณภาพชีวิตและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในการเตรียมความพร้อมรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบรรยายทางวิชาการจากนักมาตรวิทยาของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในงานด้านมาตรวิทยาและการสอบเทียบเครื่องมือวัดขั้นพื้นฐานซึ่งเกี่ยวข้องกับการผลิตในภาคอุตสาหกรรมการสาธารณสุขการเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์ต่อการแข่งขันทางการค้าการยกระดับคุณภาพชีวิตและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการอบรมสัมมนาดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สำนักงานสาธารณสุขเดชอุดมได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเขตตรวจราชการที่ สิบสาม เข้าประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นายสุริยันสุเพ็งคำ ประธานคณะกรรมการการประกวดสำนักงานสาธารณสุขดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมด้วยคณะกรรมการการประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและประเมินให้คะแนนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเดชอุดมที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ประกอบด้วยจังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การประกวดในครั้งนี้เพื่อเป็นการค้นหาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเข้าร่วมการประกวดสำนักงานสาธารณสุขระดับประเทศ รวมทั้งเป็นการเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาให้บริการด้านสาธารณสุขอำเภอและเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในภาคอีสาน อีกทั้งยังเป็นการชื่นชมและให้กำลังใจกับสำนักงานสาธารณสุข ที่มีผลงานดีเด่นด้วย สำหรับผลงานที่โดดเด่นของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเดชอุดมในการประกวดในครั้งนี้ คือผลงานระบบสารสนเทศบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อการดูแลผู้ป่วยในเครือข่ายบริการ บริการสุขภาพ ซึ่งได้ร่วมกับโรงพยาบาลเดชอุดม และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ในการนำเสนอข้อมูลและระบบสารสนเทศที่มีอยู่ไปใช้ประโยชน์ด้านการรักษาผู้ป่วย ด้วยการนำเสนอผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะเป็นระบบที่สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศ ได้ทันทีที่ร้องขอเข้าสู่ระบบ แพทย์จะรับทราบทันที
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีร่วมกับคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเตรียมจัดงานศิลปินแห่งชาติสัญจรร่วมเทศกาลแห่เทียนพรรษาให้ความรู้แก่ตัวแทนเยาวชนภาคอีสานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจทำงานศิลปะในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมศกนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีดร.ธนกรชัยกุลผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเปิดเผยว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติจัดทำโครงการศิลปินแห่งชาติสัญจรโดยทำค่ายวัฒนธรรมเยาวชนรักแผ่นดินสารงานศิลป์ถิ่นอีสานที่หอศิลป์ราชธานีศรีวนาลัยระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์วรรณศิลป์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านการแสดงดนตรีจำนวน ยี่สิบ คนเช่นนายชาลีอินทรวิจิตร ดร.ถวัลย์ดัชนี ดร.เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์ นายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ นายฉลาดส่งเสริมหรือปอฉลาดน้อย นายเคนดาเล้า นายสุรชัยจันทิมาธร หรือหงาคารวาน มาให้ความรู้และเผยประสบการณ์ชีวิตของกลุ่มศิลปินแห่งชาติ ทั้งนี้เพื่อใช้สร้างแรงบันดาลใจแก่ตัวแทนเยาวชนจากโรงเรียนมัธยมและวิทยาวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วภาคอีสานจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทราบถึงเทคนิคการวาดภาพ จิตรกรรม เทคนิคภาพพิมพ์ การสร้างงานประติมากรรมสามมิติ การสร้างงานวรรณศิลป์ และการสร้างงานศิลปะการแสดง โดยผลงานของนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมครั้งนี้ จะมีการประกวดเพื่อรับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติจากศิลปินแห่งชาติด้วย
ไทยร่วมมือเวียดนามค้าข้าวในตลาดโลก มั่นใจผลักดันให้ราคาสูงขึ้น และทำให้ชาวนาทั้งสองประเทศมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายบุญทรงเตริยาภิรมย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการร่วมการทางการค้า ไทยเวียดนามครั้งที่หนึ่ง ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามว่า ไทยและเวียดนามได้ตกลงที่จะขยายความร่วมมือด้านสินค้าเกษตร โดยเฉพาะสินค้าข้าว เพราะทั้งสองประเทศเป็นผู้ผลิตและส่งออกรายสำคัญของโลก โดยเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาข้าวในตลาดโลก และช่วยยกระดับชีวิตของชาวนาทั้งสองประเทศให้ดีขึ้น และยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารของประชากรโลกด้วย นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังได้ตกลงจัดตั้งกลไกการแก้ไขปัญหาและลดอุปสรรคทางการค้า การลงทุนระหว่างกันผ่านทางฮอตไลน์ ระดับรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงและอธิบดี เพื่อผลักดันให้การค้าสองฝ่ายขยายตัวมากขึ้น และเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ขณะเดียวกันยังได้ตกลงที่จะให้การสนับสนุนความร่วมมือของภาคเอกชน โดยสนับสนุนการจัดตั้งสภาธุรกิจไทยเวียดนาม ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการขยายความร่วมมือของภาคธุรกิจ โดยเฉพาะด้านการลงทุน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกันใน เอ อี ซี ด้านนางศรีรัตน์ รัฐปานะ อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่า วันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ไทยได้เข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจรอบอ่าวเป่ยปู้ ครั้งที่ เจ็ด ที่นครหนานหนิง เขตปกครองตนเองกวางสี เพื่อหารือพิจารณาแผนปฏิบัติการสำหรับแต่ละสาขาความร่วมมือ ทั้งการก่อสร้าง โครงสร้างพื้นฐาน พาณิชย์นาวี และโลจิสติกส์ การอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนการเกษตร การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรม ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้การค้าระหว่างอาเซียนและจีนขยายตัวได้ดีขึ้น
เกษตรอำเภอสำโรงนะคะระบุการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะจะช่วยลดปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ค่ะ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายชัยฤทธิ์เรืองสิงห์เกษตรอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าอำเภอสำโรงมี เก้า ตำบล หนึ่งร้อยแปด หมู่บ้านเกษตรกรส่วนใหญ่จะทำนา รองลงมาคือการปลูกพืชผักสวนครัวแต่ยังคงมีปัญหาทางการเกษตรในหลายด้านเช่นการปลูกข้าวนาปีนั้นจะขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ต้นทุนการผลิตสูงเรื่องของโรคแมลงและการใช้สารเคมีในการผลิตส่วนด้านปศุสัตว์มีการเลี้ยงไก่และเลี้ยงสุกรเกิดปัญหาด้านอาหารสัตว์การบำรุงพันธุ์สัตว์และนอกจากนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับดินขาดความอุดมสมบูรณ์ขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรขาดความรู้ด้านบัญชีครัวเรือนการรวมกลุ่มสหกรณ์มีน้อยและไม่มีความเข้มแข็งเกษตรกรมีหนี้สินนอกระบบ เกษตรอำเภอสำโรงเพิ่มเติมว่าการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ที่ว่าการอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี จะทำให้ปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่อำเภอสำโรงลดลง และเพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ใหม่ให้แก่เกษตรกรด้วย
วัดพลแพนส่งต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กเข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา บรรยากาศการทำต้นเทียนพรรษาของวัดพลแพน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในปีนี้ทางวัดพลแพนได้จัดทำต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กเพื่อเข้าร่วมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระณัฐพล ชัทโก พระประจำวัดพลแพน เป็นผู้ควบคุมในการทำเทียนปีนี้ และนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านในชุมชนวัดพลแพนมาร่วมแรงร่วมใจแกะสลักเทียนพรรษาอีกด้วย ทั้งนี้วัดพลแพนเคยได้รับรางวัลประเภทต้นเทียน ประเภทศิลปินรุ่นใหม่มาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่ในปีนี้ทางวัดได้ทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์เข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษา โดยอาศัยความร่วมมือจากชาวบ้านที่มีแรงศรัทธา มีความสามัคคีกัน ที่จะร่วมใจกันทำต้นเทียนพรรษา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเพื่อเป็นการร่วมสืบสานอนุรักษ์งานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีที่มีมายาวนาน ทางชุมชนวัดพลแพน ได้ฝากเชิญชวนถึงนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมการทำต้นเทียนพรรษาของชุมชน มาดูวิธีและขั้นตอนการประดิษฐ์ต้นเทียนร่วมกัน และทางวัดพลแพนขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างต้นเทียนพรรษาของวัดโดยการบริจาคปัจจัยร่วมกันโดยสามารถบริจาคได้ที่วัดพลแพนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ติดตามกันต่อค่ะกับราคาอาหารสดนะคะวันนี้ไปกันที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะไปเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูสันในค่ะราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทหมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทส่วนปลานิลค่ะกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาทไก่สดทั้งตัวนะคะกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทปีกบนราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาทไข่ไก่เบอร์หนึ่งค่ะราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาทไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละเก้าสิบห้าบาทและไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละเก้าสิบสามบาทค่ะต่อกันที่ผักสดนะคะคะน้ากิโลกรัมละสิบบาทกะหล่ำปีราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทกระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทและหอมแดงราคากิโลกรัมละยี่สิบบาทค่ะ
มาติดตามพยากรณ์อากาศครับ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ไปต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนาม ที่กรุงฮานอย อุณหภูมิ สามสิบสาม องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีท้องฟ้าแจ่มใส ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมีความเร็วลมที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อกันที่ประเทศกัมพูชา ที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมที่ เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์ อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมที่ เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่สี่ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี อ่านเพื่อรู้เปิดประตูสู่อาเซียน จำหน่ายหนังสือกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สำนักพิมพ์ในประเทศไทย นิทรรศการเกี่ยวกับอาเซียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ตอบปัญหาเล่านิทานชิงรางวัล และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโครงการทำดีทุกวันจาก ดี แท็ก จัดโครงการปั่นจักรยานเพื่อน้องปีที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์โอท็อปเซ็นเตอร์ อุบลราชธานี และขอรับบริจาคแบตเตอรี่มือถือเสื่อมสภาพ ที่ชาร์จและอื่นๆ นำมาบริจาคได้ในวันงาน หรือนำมาบริจาคที่สถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันอุบลราชธานี ข้างตลาดสดเทศบาลสอง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง สาม สาม หนึ่ง สาม จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานีและนักท่องเที่ยว ร่วมชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีลือเรื่องหุ่งเฮืองเมืองธรรม งามล้ำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาวอุบล ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้า ห้าสิบห้า ประกอบด้วยกิจกรรมการเยือนชุมชน พิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานทางชลมารค การแสดงแสงสีประกอบขบวนเทียนพรรษา และขบวนแห่เทียนพรรษาจากคุ้มวัดต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีโดยโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณชายหาดแม่น้ำมูล อำเภอวารินชำราบ ตรงกันข้ามกับท่าน้ำตลาดใหญ่
ในช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะกับคำถามที่ถามไปว่าในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัดพลแพนนะคะส่งต้นเทียนพรรษาประเภทใดเข้าร่วมประกวดในปีนี้ค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งนะคะประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กค่ะส่วนรายชื่อผู้โชคดีจะประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับท้ายนี้ขอขอบคุณเนวดารักคุณห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้งสี่จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี ครับและติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ครับ
ค่ะและท้ายนี้นะคะประชาสัมพันธ์ค่ะติดตั้ง RTV วันนี้นะคะรับซิมเน็ตฟรีจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะสนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 นะคะวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ